Bounds.
แก้วด้วยนี่
ใช่
ไหนแก้วอีก
ก็สวัสดีครับ คันนี้เป็นเวฟร้อย
ครับ ใช่ครับเวฟร้อย
นำเสนอโดยน้องกิต
ใช่ครับเวฟร้อย
เมื่อคลิปที่แล้วเป็นร้อยยี่ห้านี่
ร้อยยี่ห้าใช่ครับร้อยยี่ห้า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกัน คันนี้เห็นว่าไม่ธรรมดานะ ดูดิ มันจะมืดๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยกลับรถเอา นี่ เด่นๆเลย นี่
เด่นเลยครับ
โยโก
โยโก
วัยรุ่นนิยม กับราคาไม่แรงด้วย
ใช่ครับราคามาตรฐานมากเลย
เท่าไหร่ครับคู่นี้
คู่นี้เก้าร้อยครับเก้าร้อย
ราคานี้ตั้งแต่สมัยผม
ใช่ครับ
โอ้โห นานมากเลยนะ
นานมาก ตั้งแต่ผมอยู่น่าจะมห้าได้ไม่มห้าก็มหกนี่แหละ
คือราคาเขายืนพื้นอย่างนี้
ใช่ครับราคาเขายืนพื้นอย่างนี้เลย
อาจจะ บางร้านขึ้นลงนิดหน่อย
ใช่ครับมีมีบางร้าน
อ่า
อันนี้คือสไตล์ช่างแอดแล้วช่างแอดจัดให้หมดเลย
อืม พี่แอด พี่แอด เราเคยไปถ่ายคลิปรถเขาแล้วนะ เพื่อนๆลองไปค้นดู
ใช่ครับ
จาน
จาน อันนี้น่าจะจานกวนตีนวะครับ
เดี๋ยวนะ
กวนตีน
อ่า ใช่
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นจานกวนตีนนะครับ
เป็นจานกวนตีนครับ อันนี้ก็จะมีใส่จานนี้ก็ต้องมี spacer ครับ spacer ห้าออกสี่เดิมๆของเวฟร้อยจะมีห้ารูครับ
อืม
แล้วก็
อืม
ออกสี่สี่รูครับก็คือใส่น็อตพวกนี้ได้ได้เท
จานใบนี้ใช่ไหม
จานใบนี้ น่าจะ สี่ร้อยห้าร้อยแล้วครับตอนนี้ให้ช่างซื้อเลย
อืม
ช่างจัดการให้เลย
อะแดปเตอร์ก็สองสามร้อยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับสองสามร้อย
อ่า เนี่ยอะแดปเตอร์ อันนี้ อันนี้คือดุมเวฟร้อยอ่า
เวฟร้อยครับ ไปเจาะเจาะอันนี้ซื้อร้านนูครับนูสองพัน
อืม สองพันมอเตอร์ อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิม สเตท
ใช่ครับ stage หกอันนี้เป็นงานจับหน้าครับ ถ้าร้อยยี่ห้าจะเป็นจับหลัง
อืม
อันนี้เป็นงาน น่าจะธรรมดาสิบเอ
ได้มาเท่าไหร่ตอนนี้
ตัวนี้น่าจะเก้าร้อยครับเก้าร้อยกว่าบาท
ก็ จะจะเป็นปั๊มเมาส์แล้ว
ปั๊มเมาส์ครับ อันนี้ปั๊มเมาส์
รวมรวม
รวมขานี้ก็น่าจะราวๆ ก็ ประมาณเก้าร้อยครับ
อืม
เป็นงานประมาณสิบเอเหมือนกัน
ครับผม คันคันนี้ได้โหลดป่ะ มันมัน
แม่คันนี้ก็ น่าจะถามว่าโหลดไหมก็ไม่ไม่น่าโหลดครับ แค่เอาโช้คขึ้นมาตรงนี้เฉย
อืม
ตรงนี้เฉยตอนแรกว่าจะให้ช่างปาดช่างบอกว่ามันจะน่าเกลียดไป
ครับครับ
ก็เลยว่า ให้อย่างนี้แหละ
ก็คือเป็นการขยับแกนโช้คขึ้นบน
ใช่ครับ ขยับแกนโช้คขึ้นบนหน่อย
อ่า
แล้วก็อันนี้ จะเป็นสายเอิญนะครับสายเอิญอันนี้ อันนี้น่าจะสองร้อยห้าสิบครับ อันนี้ อันนี้สองร้อยห้าสิบ ก็ช่างจัดการให้หมดเลยแบบ
ก็ ชุดนี้คืออยู่เนาะ
อยู่ครับ
จากสภาพรถแล้ว
ใช่ครับใช่
ต่อไปปั๊มบนครับปั๊มบนตู้ปลาปะที่เราเรียก
ใช่ครับ เป็นตู้ปลาครับ เป็นของ Racing Boy
อืม
Racing Boy อันนี้น่าจะเจ็ดร้อยห้าสิบครับ ช่างซื้อให้เหมือนกัน อันนี้พี่แอดจัดให้เลย
ก็จะมีต้องปาดหลบด้วยเนาะรุ่นนี้
ใช่ครับปาดตรงนี้เจียให้ได้เก็บงานให้
ปอกแฮน
ปลอกแขนอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ปลอกแขนอันนี้ได้มาร้านพนมครับ ธรรมดาอันนี้นานมากแล้ว
อืม อืม
อันนี้ทำไว้ขี่เฉยๆครับ ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นของ Active ครับ
เหมือนเดิม Active
Active ครับ
สองสาย
ใช่ครับแต่อันนี้
แต่เราใช้สายเดียวเนาะ
ใช่ครับ ใช้สายเดียว
อ่า
ใช่ข้างหน้าจะบิดตรงนี้
เอ้นี่นี่สวิตช์พวกไหน
เป็นผ้าหมากครับ แต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้ละ
โอ
มั้นน่าจะช็อต ไม่ติดแล้วครับตอนนี้
อันนี้ก็จะมีการสะบัด
กันสะบัด อันนี้กันสะบัดโอลิน อันนี้เป็นหน้าของร้านแปรครับ อันนี้
ได้มาราคาเท่าไหร่เนี่ย
พัน น่าจะพันห้า พันห้า
พันห้า
พันหกนะ
ก็คือปรับหนืดได้ปะ
ได้ครับ ได้ได้ได้ ปรับได้ประมาณยี่สิบหกระดับครับ
อืมก็ไม่มีปัญหาเลยเนาะ
ใช่ครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืมพร้อมขาด้วยปะราคานี้
แล้วคันนี้น่าพร้อมขาครับพร้อมขาเลย
พร้อมขาเนาะ อ๋อมาดูที่ล้อหลังกันนะครับล้อหลังจะเป็นอาร์มไข่แล้ว
เป็น ใช่ครับ อาร์มไข่ครับ
ยืดป่ะอันเนี้ย
อันนี้น่าจะทรงเดิมครับ แต่แค่เป็นแต่งเฉยๆ เป็นอาร์มไข่แบบแต่งครับ
อืม
แต่ขนาดเท่าอันเดิมเลย อันนี้น่าจะราคาพันกว่าพันกว่าบาท
พันกว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ อันนี้อยู่นานและนานตั้งแต่โอ้ไม่มีอะไรเลยตอนนั้น
<laughs>
มีอาร์มแต่งเอง
ส่วนโช้คเป็น วาย เอส นะครับ
ไวเอแทครับ อันนี้สามพันสามพันสองครับ
อันนี้อันนี้เหมือนเหมือนมันสั้นป่ะตัวสั้นป่ะ
ใช่ครับตัวสั้นตัวสั้น ถ้าตัวยาวตูดมันจะดกดกขึ้นเลย
เป็นไงมั่งกับการใช้
ใช้ดีครับใช้ดีนุ่มเลย ใช้ดีครับผม
เห็นเห็นว่าตัวนี้ไม่มีขายแล้วมั้งเนาะเป็นเป็นตัวเลเซอร์แล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีใช่ครับ ตอนนี้จะมีพวกแกสซี่อะไรจีจีซ่าอะไรนี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว
อืม
ประมาณนั้น
ส่วนล้อหลังจะเป็นดุมบิลลิ่งนะครับ
ดุมอันนี้ร้านเดียวกันครับ ร้านพี่หนูครับสองพัน
โอเคครับสเตย์พักเท้าก็ยังเดิมเนาะ
ใช่ครับเดิมเดิมตอนแรกจะเอาไปจอดแล้วครับ ตอนนี้ก็ว่าจะเลิกทำแล้ว จอดอย่างเดียว
แต่คันนี้จะไม่ค่อยเน้นแบบเนียบๆนะ
ใช่ครับคันนี้
จะเน้นแบบ ดูทรงแล้วเน้นหมอบอย่างเดียวเลย
ใช่ <laughs> สมัยนั้นชอบหมอบมากเลยคันเนี้ย
อืม ชุดสี
ชุดสี
ไม่มันมีแค่นี้
อันนี้ อันนี้ผมถอดออกครับ ไล่ลม ไล่เบา
แล้ว <laughs> ก็คู่คู่ต่อสู้ด้วยนะ
ไล่เบาเวลาวิ่ง ใช่ครับ โอ้สั้นเลยครับจริง
สเต็ปเครื่องครับคันนี้
เออเป็นห้าสามครับแคมแต่งแล้วก็คาบูแดดครับคันนี้
นี่ เฮ้ยแต่ชอบของแดดเนาะ
ใช่ครับชอบของแดด
เพราะว่าคลิปที่แล้วก็เป็นคาบูแดดเนาะ
ใช่ครับคลิปที่แล้วคาบูแดด
แล้วพวกเอ็นโปอ่ะ
เอ็นโปไม่ค่อยได้ใส่ครับอันนี้ช่างจัดให้เลยช่างแอดทำให้หมดเลย
อืม ก็อย่างว่าเนาะ
ใช่ครับนี่คันนี้พี่แอดปั้นเลยคันนี้จริงๆทำมาสองรอบแล้วคันนี้
แล้วแต่ช่างไล่
สองรอบแล้วพอรอบแรกไปบวกกับรถใหญ่มาด้วย
โอ้
ก็เลย <laughs> ทำไม่หมด
แล้วคนเป็นไงมั่งอะ
ก็มีนิดหน่อยครับ
เราขับใช่ไหม
ใช่ครับผมขับเอง
แล้วแล้วอันนี้ คือมันติดท่อหรือว่าอะไร
อันไหนครับใช่ครับ
คันสตาร์ท
ต้องเปลี่ยนคันสตาร์ทครับอันนี้จำไม่ได้แล้วว่าพี่พี่ซื้อมาใส่ให้ครับทำเอง
เฮ้ยเดี๋ยวคันนี้คันนี้ไม่ได้สตาร์ทมือเนาะ
ไม่ได้สตาร์ทมือครับสตาร์ทเท้า
แต่ลูกมันก็ยังยังได้อยู่
ใช่ครับลูกได้อยู่
ไม่เมื่อย
มันทำสุดได้แค่ห้าสามครับห้าสี่เนี่ยก็จะบางแหละ
อืม
ถ้าจะทำลูกใหญ่ต้องเปลี่ยนหัวเปลี่ยนใหม่หมดเลย
เครื่องนี้ก็ช่างเขาจัดการแคมเคิมเขาดูแลเองหมดเลย
ใช่ครับเขาจัดการให้เลย มาวันแรกก็ซัดเลย
หมด หมดค่าเครื่องไปเท่าไหร่จำได้ไหมสเต็ปเนี้ย
ค่าเครื่องห้าพันครับรวมแล้วห้าพันกว่าบาท
รวมท่อด้วยป่ะ
ไม่รวมครับไม่รวมท่อนี้เป็นท่อธรรมดาครับเก้าร้อย
ก็ก็คือเป็นท่อทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ ใช่ท่อทั่วไป
เป็นผ้าแบบไหนอะ
เป็นแป๊บครับยัดแป๊บแล้วก็มีปลายด้วยเป็นแป๊บทั้งใบเลยครับ
อันนี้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 คอ
คออันนี้
เหมือนมันเป็นคออ่ะอันเนี้ยน่าจะยี่สิบหก
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนอันเนี้ยน่าจะยี่ยี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่ครับพอไอ้นี่ได้มา
เออ มัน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 รีดอ่ะ
ใช่ครับมันค่อยๆเล็กลงค่อยๆใหญ่ขึ้นใช่ครับ
มัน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 รีดอากาศ เห็นว่าคันนี้เสียงไม่ธรรมดา
ใช่
ใช่ไหม
โอ้โหเสียงไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวต้องต้องโชว์แล้ว อ่ะลองเดี๋ยวลองดูเสียงเลย
ได้ครับได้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  เดี๋ยวนะ
อันนี้บรรยากาศก็ มืดแล้วนะ แต่กล้องมันยังสู้อยู่ อืม ก็จะมี จูนนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเร่งเองเลย
ได้ครับ
เจ้าเจ้าของเขาไม่กล้าเร่งเขากลัวรถเขาพัง
ได้ เบิ้ลใช่ อ๋อ
อ๋อถือว่าดังนะดังเยอะเลยแหละ
ลั่นเลยครับ
อืม
ตอนแรกก็ธรรมดาตอนตอนตอนแรกๆที่ยังไม่ทำลูกก็ชอบแบบนี้แหละครับพอทำลูกมานี่ดังไปใหญ่เลย
แต่ผม ตอนเดิมๆมันดังงี้ป่ะตอนที่ยังไม่ทำลูกอ่ะ
อ๋อตอนตอนนั้นก็ไม่ดังมากครับแต่ยัดแบบแล้วจะบิดจะดังเฉพาะตอนเบิ้ลเฉยๆครับแต่อันเนี้ยไม่ว่าจะสตาร์ทหรือว่าอะไรก็ดังเลยครับ ทำลูกมาเจอกัน
คันนี้คันนี้เราน้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบกว่าแล้วครับ จะแปดสิบแล้ว
เคยเคยวัด จี พี เอส ไหมคันนี้
คันนี้เคยเคยวัดก็เคยเพื่อนขี่นินจาครับเห็นบอกว่าวิ่งได้ร้อยสี่สิบห้าคันนี้
ต้องเคยดิ อ๋อคือเราขี่คู่กันเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราขี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมโอ้ยไม่ธรรมดานะ กับน้ำหนักเจ็ดสิบ
วิ่ง ใช่ครับแต่ตอนนั้นผมผอมน่าจะผอมตอนนั้นผมผอมอยู่
อ๋อ <laughs> ตอนนี้อ๋อตอนนี้โควิดด้วยนะ
ตอนนี้อ้วนแล้ว ใช่ครับโอ้กินอยู่บ้าน
อยู่แต่บ้าน กินอย่างเดียว
คันนี้ที่เด็ดนี้จะอยู่ตรงนี้เลย
นี่
นี่เลย ไม่มีใครกล้านั่งแน่นอนครับคันนี้ชื่อแฟนเลย
อ๋อนี่นี่ชื่อแฟนเลยเหรอ
ใช่ครับชื่อแฟนเลย เอาชื่อแฟนโรสลินเลยครับ
รถ รถ <laughs> โอเคครับออกสื่อนะ
ได้ครับได้ได้ได้
เออแต่ สาวๆดูก็แอบคุยได้เนาะ
<laughs>
<laughs> เป็นไงครับเพื่อนๆคลิปนี้ คลิปนี้ก็ลั่นๆเลยอะ
ติดตามเฟซได้ครับเฟซได้เฟซนี้
อาติดเฟซน้องชื่ออะไรเผื่อเพื่อนถาม
ชื่อสุภกิจครับกิจ
นี่นะเฟซน้องขึ้นแล้วนะตอนนี้แถบซ้ายมือ
ใช่ครับ
แต่เพื่อนๆก็เลยลองไปแอดเป็นเพื่อนดู
ขายประกาศด้วยครับมีขายประกาศด้วย
ขายอะไรด้วยนะ
ประกาศครับขอประกาศใช่ครับขอประกาศด้วย
ประกาศ อืมวัยรุ่นทำกิน
ขอประกาศขายด้วย <laughs>
อ่า
เยอะเลยครับรูปในนั้นเต็มเลย
ก็เพื่อนๆก็ลอง เข้าไปดูเข้าไปชมกัน สายประกาศ
ใช่ครับ
โอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆมืดเลยนะคลิปนี้ พระอาทิตย์จะตกแล้ว ส่วนคลิปหน้าจะเป็นทีเด็ดรถอะไรก็รอชมได้เลยครับคลิปนี้สวัสดีครับผม